คน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่
คนดังไหม
คนดัง
ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะ
โอ้ยนี่
ตอนนี้นะคะสิ่งที่น้องจิโกตามหานะคะได้แล้วนะคะ
คนดังอยู่นี่นี่ เมนู
แซ่บไม่แซ่บก็ต้องกินนะ
ก็ดูตรงนี้มันจะมีไข่ด้วยมันเมนูอะไร แปลกๆนะ
ผมไม่ทำแบบ อันนั้นหรอก
แจ่วก็ไม่ใช่นะแจ่วทำไมใส่ไข่
ลุงจิมไม่เคยเห็นใช่ไหม
ไม่ โน่เลย
อื่นเขาเคยกิน
วันนี้แหละเราจะได้เห็น
พี่เฟื่องเคยกินไหม
โอ้
ไม่เคยเหรอ
ไม่เคยอ่ะ จ้ะ วันนี้แหละบอกว่าได้กินครั้งแรกนี่
อะไรอีหยังเมนูอะไรเปิดเผยหน่อย
ยังไม่รู้เลยลุง
เมนูไม่รู้เลย
ไม่
ไม่รู้เลย
โอ้มีเครื่องดื่มมาด้วยนะ
เมนูไม่รู้เลย เมนูนะไม่รู้เลย
มีมีเครื่องดื่มมาด้วย
ถั่วเราก็พร้อมแล้วนะครับผมโอ้วัตถุดิบเราพร้อมหมดแล้วนี่ กระเทียม
วัตถุดิบพร้อม
บักพริกเราก็พร้อมหมดแล้ว
คน
คนก็พร้อม
เหลือแต่ย่างปลาใช่ไหม
เหลือแต่คนดังย่างปลาแหละ
เดี๋ยวจะไปดัง
เดี๋ยวตำรากผักชีก่อน
เดี๋ยวจะไปดังให้ มีอันนั้นไหม ไม่
พี่อนุวัฒน์น้ำหมดแล้ว
เดี๋ยวพี่อนุวัฒน์บอกเห็น
น้ำหมด
เห็นหน้าฉันก็เห็นน้ำหมดเลย
ผมเห็นหน้าพี่อนุวัฒน์เป็นน้ำ อ้าวพี่อนุวัฒน์อย่าบังดิอย่าหลบดิพี่อนุวัฒน์
อย่าบังอย่าบัง
อ่ากล้องทุกตัวหันไปทางพี่อนุวัฒน์แล้วก็ตบมือ
ไหนล่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวก็ด่าเอา
บังต้นไม้อยู่
<laughs>
ซื้ออะไรมาอีกน้องจิโก
ซื้อนี่มาไว้เผื่อเขาทำงาน
อ๋อเครื่องดื่มนะคะเผื่อ
ให้ลุงอยู่ไหมให้ลุงอยู่ผมไม่กิน
ช่างเผื่อช่างทำงานเหนื่อยๆนะคะ อันนี้น้องจิโกก็
เดี๋ยว เดี๋ยวถือไปให้ลุงก็ได้ไหม
ทำเลยเนาะ
ลุงเอาควยไหม มีใครนั่งอยู่นั่นผู้ชาย
ก็ไม่มี เอ๊ะ
มีคนเดียว
คลิปนี้ทำไมไม่มีโฆษณาเลย
ถือไป
เขาไม่ได้ใส่โฆษณาบ่ บางคลิปไม่มีโฆษณาเลยนะพาไทยบ้าน
เดี๋ยวนี้เราต้องใส่เองใช่ไหมเพื่อน
ให้ช่วยทำอะไรบอกนะครับ
เราต้องใส่เอง
นั่นแหละหนูใส่แล้วอ่ะ
ให้ช่วยเหรอ
ช่วยดิ มาดิ มาถ่าย
งั้นผมเป็นคนดังแล้วกันนะ
ไปช่วยบ่าวนุเหรอ
มาถ่ายคลิปนี้มา
ฮะ
มาถ่ายคลิปนี้มา
โอ้ย คิดว่าอะไรเนาะ
เองช่วยบ่าวนุทำนะ
ฉันก็ยังรอ
ครับ
เขาทำงานแป๊บ
ยังไม่กดด้วย
กดเลยนะ
กดเลย
ไม่พูดอะไรเลยนะ
เดี๋ยวพูดเอง
ไม่ต้องใส่ นี่แหละ
สวัสดีครับผม
บ่าวนุทำงานนี่แหละ
วันนี้ โอ้สี่โมงกว่าแล้วสิบสิบโมงกว่าแล้วจะห้าโมงแล้วเราจะ มาเตรียมทำ
สวัสดีค่ะจากช่องป้า
เมนูตอนเที่ยงนะครับก็
นี่นะคะ
ไทยบ้าน
พี่จิโกได้
เดี๋ยวเรา
Channel
ซื้อปลามาซื้อปลานิลมาว่าจะเผา
มาดูพ่อครัวหัวป่า
เดี๋ยววันนี้บ่าวนุขออาสาเป็นพ่อครัวทำน้ำจิ้มให้
ใน
นะครับวันนี้ก็เราเตรียมแล้วนะครับเริ่มทำแล้วนะครับตอนนี้ก็
ทำนี่กะ
ตำกระเทียมก่อนครับ
ตอนนี้ก็
เดี๋ยวที่ปอก
น้ำจิ้มจะเป็นน้ำจิ้มไข่
โอ้กินฝีมือ
ตัวตัด
พิเศษ
บ่าวนุนะวันนี้
ไม่เคยได้ยินเลย
รอดู
เอาไปบ้าน มาที่บ้าน บังหมดเลย
อ้าวเลยเอาถ่ายแล้วที่ว่าไม่ถ่าย
เมื่อยเมื่อยด้วยตำมานั่งเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ตั้งตรงนี้ น้องจิโกเดี๋ยวพี่ก่อให้ก็ได้
อ๋อว่าผมก่อไม่เป็นเหรอ
เออ
เอ้ยเย
เป็นคน
ว่าผม
้
เบื้องหลังคนดัง
สุดยอด สุดยอด เบื้องหลังคนดังนะเนี่ย
บ่ได้เข้าครัวมาโดนละ รอดไม่รอดก็รอดูนะครับ
ไหน
โทษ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 
มันสต็อปไม่ได้ครับ ถ้าจากนั้นก็หยุดก็ได้แล้วค่อยต่อเป็นช็อตๆไปเดี๋ยวผมไปต่อ
นี่นะคะก็ บ่าวนุนะคะกำลังโขลกพริกนะคะทำน้ำจิ้มนะคะ
อ้าวโทรศัพท์รุ่นนี้ stop ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับ
โอ้โหได้
เอาพริกลงไปครับทีนี้
เออพลิกลงไป
มันแหลกครับ
เออ
ไม่ต้องเอาแหลกมากนะครับ
เออ
ตำแค่นี้ปวด
เจ้าอย่าว่าเด้อ
อืม
นิกกี้รอแล้ว
นี่นะคะก็
โดดเว้ย
นิกกี้รอแล้วเร็วๆเข้านิกกี้หิว
โอ้ย ถ้ามีเครื่องปั่นนี่เสร็จแล้วนะเนี่ย
ก็เราเราก็ต้องรอหน่อยไฟมาก่อนเราค่อยมีเครื่องปั่น
เนาะ
เครื่องปั่น
งั้นก็กินแต่ปลาก่อนเนาะวันนี้เนาะใครมาแล้วก็ทำน้ำจิ้มแล้วกินน้ำจิ้มตาม
ใครกิน
อะไรอะ
เสียงอะไร นี่นะคะบ่าวนุก็โขลกพริกนะคะ
เมนูมะพร้าวน้ำหอมสองสามลูก เอ๊ะมะพร้าวจะใส่อะไรงง
น้ำจิ้มอะไรนะคะบ่าวนุ
จิ้ม
ถ้าทำห่อหมกก็ดีเนาะลุงจิมเนาะ
ถั่วตัด
อะไรนะห่อหมก
ห่อหมกทะเลอ่ะ
ห่อหมก
น้ำต้มแล้ว
ทะเลมะพร้าวอ่อน
ห่อหมกคืออะไร
โอ้ยังอุ่นอยู่ได้
โอ้มีน้ำร้อนด้วย
อ
ค่ะ
ก็ใส่ไง
ืม
มี
สุดยอด
ขนมถั่วตัดด้วย มีมะพร้าวสามลูก
โอ้
มีเกลือ
เครื่องครบใช่ไหม
มีข้าวปุ้น มีโทรศัพท์มือถืออีก
ขาดอย่างเดียวคือความอร่อย
มัน
เอาคือว่าเป็นตำบเฮ็ด
มีหน่อไม้ดองด้วยเอ๊ะเมนูนี้เมนูอะไร
ต้องรอสักครู่ถึงจะพบความอร่อย
ตอนนี้เรากำลังตามหาความอร่อยครับ
อืม
ตกลงแล้วบ่าวนุไม่เปิดเผยเมนูนี้นะครับ เห็นปะ เปิดเผยปะ
โอ้ขอบอกอยู่สามรอบ
ว่าไม่สามเลย
อะไรอ่ะ
น้ำจิ้ม
เฟื่อง
น้ำจิ้ม
ถั่วตัด
เก่งกับเรามือ
บ่าวนุเปิดเผยแล้วเมนูนี้
อืม น้องจิโก้เก่ง
เก็บกดมานาน
เนี่ยนะคะ ที่เรามาเห็นคนเขาโขลกพริกนะคะ แล้วก็
ใส่เบิร์ดโรบอว่าบักทัวนี่วะ
ตำอ่า รอนะคะ
อ่ะเราไปดูคนดังด้วยครับตอนนี้
เราก็มาดูนะคะ นี่คนดังไฟนะคะ เมนูนี้นะคะ
คนดัง
เมนูนี้นะคะ ถ้าขาดคนนี้ก็
ดังติดด้วยนะครับ
จะไม่ได้กินด้วยนะคะ
ดังติดด้วยเด้อ
อันนี้ติดแล้วนะคะติดแล้วนะคะ
โอ้ยนั่งใหม่หน่อยนะ
เนี่ยนะคะ
นั่งไป
นี่นะคะ
นั่งใหม่นั่งใหม่
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเอาถ่านเตรียมถ่าน
โอ้ย
อันนี้เราก็ใส่ถั่วตัดลงไปนะครับ
อืม
โอ้เอาผมนั่งก็ได้มั้งผมสร้างภาพก็ได้มั้ง
เอาทำไมไม่ก่อ
นะคะ เนี่ยนะคะ เมนูนี้นะคะ เมนูที่บ่าวนุกำลังทำถ้า
ได้ไหมฮะ
ไม่มีน้องจิโกนะคะเป็นคนดังก็เมนูนี้ก็ไม่สำเร็จนะคะ
ทำเลยเนาะ
และจะไม่ได้กินด้วยนะคะ
โอ้
อย่างข้นอ่ะ
ต่อคิวเข้าห้องน้ำได้เลย
เป็นทุกอย่าง
มันจะจวดจ้าดมาก
รับบัตรคิวก่อนเข้าห้องน้ำเลย
หุ่นเหมือนหนุ่มสำอางนะคะ แต่ว่าเป็นทุกอย่าง เอ ซี ไม่ว่าจะเป็นหิ้วปูน
ไม่สำอางเด้อ
ลุยทุกอย่างลุย
เทปูนทุกอย่างทำได้หมดนะคะ
นี่นะคะ น้องจิโกนะคะหนักเอาเบาสู้ทุกอย่างนะคะ
ตากแดดตากฝน
ช่วยงานลุงนะคะ
เป็นทุกอย่าง
มาอยู่ไม่กี่วัน
ที่คนเราอยากให้
อยู่มาอ่ามาอยู่ไม่กี่วันผิวเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ
เปลี่ยนหลายรอบ
นี่ <laughs> นี่
ไปญี่ปุ่นก็เหมือนเดิมแล้วเพราะว่าญี่ปุ่นอากาศดี
นี่ เดี๋ยวน้องก็จะกลับญี่ปุ่นแล้วนะคะ เอฟ ซี วันนี้ก็เราก็คงได้เห็นวันนี้นะคะ และวันต่อไปน้องก็คงจะขึ้นเครื่องไปญี่ปุ่นแล้วนะคะ ตามน้องมิยุกิไปนะคะ นี่ก็เป็นครอบครัวที่น่ารักนะคะ มาให้กำลังใจลุงพลป้าแตนนะคะ มายืนอยู่เคียงข้างลุงพลป้าแตนเสมอมานะคะ เพราะฉะนั้นก็ เอฟ ซี นะคะ ก็ถ้าน้องไปอยู่ญี่ปุ่นแล้วนะคะ อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องจิโกด้วยนะคะ น้องมิยุกิด้วยนะคะ นี่นะคะ อ่า ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมนะคะ ที พี Coffee ที พี Skin ในนามช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลค่ะ สวัสดีนะคะ
วันนี้มีแต่หนุ่มๆอยู่ครัวนะคะ
นี่นะคะ สิ่งที่น้องจิโกตามหาได้แล้วนะคะ
ใส่ ใส่ไวไปไฟดับ
สวัสดีค่ะ
ไหนไม่